สวัสดีครับ จีนก็เตือนดาราเน็ตไอดอลใครผิดก็รีบสารภาพจะลดโทษให้ จีนก็ปราบเบี้ยวภาษีระลอกสองนะครับ สรรพากรจีนก็กล่าวว่าดาราที่ออกมาสารภาพการหลีกเลี่ยงภาษีด้วยตัวเองอาจได้รับโทษเบาลงหรือการยกเว้นโทษ ค่ายสื่อจีนและสื่อฮ่องกงเซาไซน่ามอร์นิ่งโพสต์รายงานว่าสำนักบริหารกิจการภาษีแห่งชาติจีนแถลงเมื่อวันเสาร์ก็คือวันที่ สิบแปด กันยายนว่าการตรวจสอบบัญชีภาษีจะใช้วิธีสุ่มสองชั้นโดยผู้ตรวจบัญชีจะทำงานกับผู้ถูกตรวจสอบโดยใช้วิธีสุ่มนะครับ รายละเอียดและผลจากการตรวจสอบก็จะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างโปร่งใสโดยทันที สำนักบริหารกิจการภาษีก็กล่าวเสริมว่าดาราที่มีรายได้สูงควรทบทวนการรายงานและแก้ไขความผิดพลาดที่เกี่ยวเนื่องกับภาษีของตัวเองภายในสิ้นปีนี้ ดาราคนใดที่ให้ความร่วมมืออาจมีการลดโทษหรือยกเว้นโทษ ในขณะที่ใครไม่ปฏิบัติตามก็จะได้รับโทษอย่างถึงที่สุดจากทางการและสมาคมบันเทิงจีนนะครับ กรมภาษีก็ย้ำกฎหมายจีนจะระบุว่าบุคคลใดที่ไม่จ่ายภาษีหรือค่าปรับภายในเวลาที่กำหนดก็จะมีความผิดทางอาญานะครับ สำนักบริหารกิจการภาษีออกข้อกำหนดดังกล่าวเพื่อตอบสนองนโยบายจัดระเบียบวงการบันเทิงของพรรคคอมมิวนิสต์หลังจากมีข่าวฉาวออกมาไม่เว้นแต่ละวัน หนึ่งในนั้นคือกรณีการหลีกเลี่ยงภาษีของเจิ้งสวงนะครับ ก็เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากรมสรรพากรเซี่ยงไฮ้ก็ประกาศผลการไต่สอบกรณีเลี่ยงภาษีของอดีตสาวดาราดังเจิ้งสวงมีความผิดฐานเลี่ยงภาษีจำนวน เจ็ดสิบสอง ล้านหยวน จึงสั่งปรับเจิ้งสวงเป็นเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านหยวน หรือกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ ที่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดาราแถวหน้าเบี้ยวภาษี หากยังจำกันได้ก็เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ฟ่านปิงปิงก็ถูกตัดสินว่าเลี่ยงภาษี สองร้อยสี่สิบแปด ล้านหยวน ก็ต้องจ่ายค่าปรับย้อนหลังสูงถึง แปดร้อยแปดสิบสี่ ล้านหยวน หรือกว่า สี่พันสองร้อย ล้านบาทเลยนะครับ กรณีของเจิ้งสวงถึงจำนวนเงินจะไม่เยอะเท่าฟ่านปิงปิง แต่กระนั้นก็ทำให้สังคมต้องตะลึงกับช่องว่างทางรายได้ของกลุ่มดาราดังกับประชาชนทั่วไป เกิดกระแสเรียกร้องให้รัฐบาลตรวจสอบรายได้คนดัง เจิ้งสวงฟันค่าตัวนักแสดงนำในซีรีส์เรื่อง A Chinese Ghost Story ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหยวน โดยการซิกแซกทำสัญญาสองฉบับที่เรียกว่าสัญญาหยินหยาง ในการทำงานถ่ายทำละคร เจ็ดสิบเจ็ด วัน ก็เฉลี่ยเป็นรายได้วันละ สอง ล้านหยวน ต่อกระแสโจษจันไปทั่วโลกโซเชียลแดนมังกรถึงความเหลื่อมล้ำทางรายได้ในสังคมนะครับ แผนต่อไปของสำนักงานกิจการภาษีก็คือ วิเคราะห์การจ่ายภาษีปี สองพันยี่สิบ ของคนในวงการอย่างละเอียด เพื่อหมายหัวดาราศิลปินและอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งก็จะได้รับการแจ้งเตือนเป็นรายบุคคล รวมไปถึงการควบคุมดูแลและการแก้ไขพฤติกรรมอีกด้วยนะครับ เราจะดำเนินการลงโทษเจ้าหน้าที่สรรพากรที่ใช้อำนาจในการมิชอบเปิดทางให้พวกหลีกเลี่ยงภาษี สำนักงานกิจการภาษีเน้นย้ำว่าการกวดขันการดูแลการจัดเก็บภาษีในวงการบันเทิงจะทำให้เข้มงวดขึ้นกว่าเดิม เน็ตไอดอลและบริษัทต้นสังกัดจำกัดกำลังจะเป็นเป้าหมายรายต่อไปของผู้ตรวจสอบภาษีนะครับ สืบเนื่องก็มาจากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจไลฟ์สตรีมมิ่งจนทำให้เกิดเศรษฐีหน้าใหม่ขึ้นมาหลายราย เช่น หวงเวยหรือที่รู้จักกันในนามวีย่าเศรษฐีนีนักไลฟ์มีรายได้สุทธิมากกว่า สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือหลี่ยาฉี ฉายาราชาลิปสติกที่ประมาณการกันว่าปีที่แล้วอาจทำรายได้ถึง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ครับในวงการบันเทิงจีนก็กำลังเข้มข้นและปรับการเรื่องภาษีกันอย่างหนักเลยนะครับ ก็มาคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ในทิศทางของวงการบันเทิงจีนนะครับ